สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยหามาแล้วเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีวันแดดออก สวัสดีฝนวันฝนไม่ตกนะ สวัสดีวันแดดแบบแจ๊จ้าจลัดมากเลยเจ้าค่ะ แดด แดด แดดแบบนี้เหมาะสำหรับการซักผ้าแล้วก็ตากผ้าพี่น้องค่ะ เมื่อที่แดดแห้งไม่หลีก็เลยตากว่าจะซักผ้าเสร็จแล้วก็เลยว่าจะตากผ้าใส่แดดเก๋ๆมันคือสิแดดคักแดดแน่แท้ พี่น้องคะวันนี้ก็เลยซักผ้านะคะซักผ้าเสร็จแล้วก็เลยจะตากผ้านะคะตากผ้าใส่แดดซะก่อนพี่น้องค่ะ บรรยากาศมื้อนี้แดดแห้งแดดอีหลีอีหลอละแดดแบบแดดเป็นตะใหม่เป็นตะผิวห้องแบบแหล่เป็นตะดำแห้งอีหลีพี่น้องคะไปเดี๋ยววันนี้เมรี่ซักผ้าแล้วเมรี่จะตากผ้านะคะ ไปดูเมรี่ตากผ้ากันพี่น้องค่ะ เอาผ้ามาเรียบร้อยแล้วซักเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือรอตากอย่างเดียวนะคะ ปึ๊บโอ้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  เนาะ ชุบ มาตากผ้ากันนะคะ มันจะมีของมาดามจูนด้วยนะคะ ของอีเถ่าจูนน้ำ ของต้อมแล้วก็ของ นี่รุยนะคะซักร่วมกันหมดเลยพี่น้องคะ ซักตากรวมกันหมดเลย ชุบ เต็มตาเลยพี่น้องคะเต็มตะกร้าเลยสามสาวสี่สาวเต็มตะกร้าเลย มา เริ่มเลยเจ้าค่ะ แดดแบบนี้เหมาะสำหรับการซักผ้าตากผ้านะเจ้าค่ะ มันตั้งสีแห่งดีโอ้ยผ่ากระไร อีหล่าเห็นอย่างลูก อีหยังนั่น ขอเรียงไม้ก่อนนะคะขอเรียงไม้ก่อน เรียงไม้แขนผ้าก่อน ตื่นกันหมดทุกคนแล้วนะคะแต่ว่า กะ นี่ลุยอาบน้ำอยู่มาดามจูนย่างไปอย่างบ้วงหัน อีเถ่าไปใส่แล้วว่าสิมาตากผ่าซอยมันไปแตกทั้งแต่ละเนาะ จูน เอาคือว่าสิมาตากผ่าซอย สาวจูนลายโอคอก มาเร็วมาเร็วพี่น้องมาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่จูนมาตากผ้าช่วยไหมเร็ว
อีตอแหล
เจ้าเสียตอเลยอีหยัง กูสิถิ่มด้วยนี่ มวย ศูนย์
สวัสดีค่ะ เหลืองเออเฮอคือกันพี่น้องฝันว่าพระพุทธพระสงฆ์
วันนั้นพาห้องกระตื่น อุ้ยสาวไล่เสีย สุดเสียสุดเสีย แดดดีคักน้องมือนี่เนาะ ตากผ้าประมาณ3 วิก็แห้ง ตากผ้าประมาณ3 วิแห้งเลยวันนี้นะพี่น้องค่ะแดดคักปานนี้นะ ส่งบักต้อมดมอยู่บ่
ดมที่ละมึงนั่นน่ะ
โอ้ยหนู เสื้ออีจอน
อยากใส่บ่
โว้ยหนู กะสิบ่ได้สีกตัดขางใส่หุ่นบ่แนวนี่ น้อยหญิงใหญ่กูจอยเด้อ
ไม่มีทางค่ะกินข้าววันละ10 โล
โอ้ยหนู
หนูเบิร์ดสิทธิ์ในการจอยจ้ะ จริงนาย
จริงไหมไผ่น่ะ
อยากอายพี่น้อง
โอ้ จะไม่อยากอายอย่างไร บอกซื้อ
ของโอ้ย
ห้องไผ่เอา
ของบักลุย
ของบักลุย เอา ทองบุลุยต้องว่าทองบุลุยเด้
ของชูวีด
นายชูวิทย์คำภาระ
โอ้ยมาอยู่
เอาไม้ใหญ่ๆไงเก๊
ส่วนสิบ่ได้ตากเองนะครับพี่น้องเพราะว่ามีแม่บ้าน นั่น โอ้ยบ้าพี่มึง
นั่นไงอันนั้นน่ะไม่ได้หรอ เอ้ยจะเป็นเห็ดบ่คือนะ
สิมาได้ยังล่ะ ถ่ายผ้าไปเห็นซักผ้ากัน ก็อยากถ่ายคลิป
เอาหนู
งง
จะให้พี่น้องเบิ่งง่ายวะ เราเป็นวิธีการตากผ้าเขาตากกันยังไง
โว้ย ภาษาวิธีการตากผ้ากูงง
รีวิววิธีการตากผ้ามันสิตากบ่คือกันบ่พี่น้อง ตากคือกันอยู่บ่ตากคือกันกับผมไม่หลีอยู่บ่ เอามันขึ้นอยู่เหรอ มันต้องใช้ไม้หนีบแล้วนี่
มองว่าที่แห้ง ไม่ถามที่มันจะแห้ง
แล้วมันสิปิวเด้อ บ่จักหน่อยมันก็สิแดดมันผีแล้ว แดดจักหน่อยก็ลงมาผีแล้วน้อย
แห้ง
แดดแบบนี้3 นาทีแห้ง นี่นะมันบ่ได้ใส่อัน
มันมีแนวหนี
ไปหาแนว อยู่ดีบ่ดีมาตากผ้าให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนี้ มารีวิวการตากผ้า
โอ้
เพื่อนมารีวิวอยู่บ้านนี่
ว่ารีวิวอย่างหนู
บ่มีอยากเขตมาตากผ้าให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนี้ อุ้ย หอมชื่นใจ
มาดาม
มาดามลุย
แห้งแน่นอนค่ะ
แดดแบบนี้ป่ะ แดดแบบนี้แห้งแน่นอน confirm จากมาดามจูน ฟ้าฟ้าฟ้าสิแล้วแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ เปรี้ยวไม่หนีบไม่ได้สักสองสามมันเรื่อย
ไม่หนีไปใส่
นี่ตู้ไง ให้มาดามไปเอาไม้หนีบให้ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องค่ะ มาตากผ้าให้เบิ่ง หม่องอื่นตากผ้าคือเมรี่ตากจั่งซี้บ่ มันต้องใส่ไม้แขวนผ้าจั่งซี้บ่ พี่น้องค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ พี่น้องคะตากผ้าก็เรียบร้อยแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ